สวัสดีค่ะเชฟกิฟต์ Head Chef จากบริษัท Rich Product ประเทศไทยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ online class เนรมิต 3 เมนูเบเกอรี่ขายดี พร้อมเทคนิคพิเศษจากเชฟผู้เชี่ยวชาญจาก Rich Product ค่ะ คลาสนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้การทำเมนูจาก Rich Bakery Topping Whipping Cream น้องใหม่จาก Rich Product ค่ะ Whipping Cream ตัวนี้จะเด่นในเรื่องการปาดตกแต่งและบีบดอกวิปจะให้เค้กที่เรียบเนียนและดอกวิปที่คมสวย Rich Bakery Topping เป็นวิปปิ้งครีมที่ราคาเข้าถึงง่าย เป็นมิตรกับผู้ประกอบการนะคะ และช่วย save ต้นทุนได้มากกว่า อยากให้มีติดตู้เย็นกันไว้นะคะ โดยเมนูที่ทาง Rich นำมาสอนในวันนี้นะคะ ได้คัดสรรมาแล้วค่ะว่าเป็นเมนูที่มีความ create สูตรไม่ซับซ้อนและทำตามได้ไม่ยากค่ะ สามารถวางขายได้หลายโอกาสนะคะ จะวางขายที่หน้าร้านหรือทำขายส่งก็ได้ค่ะ Rich Bakery Topping เป็นวิปปิ้งครีมที่เหมาะกับทุกเมนูเบเกอรี่นะคะ โดยเฉพาะการปาดตกแต่งหน้าเค้กให้รสชาติหวานน้อยอยู่ตัวดีค่ะ ไม่ยุบตัวไวขึ้นฟู 4.5 เท่า อยู่ตัวได้ดีในโถนานประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ และคุณสมบัติที่เหนือกว่าคือทนต่อกรดผลไม้และยังผสมสีได้หลากหลาย สามารถปรับรสชาติได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ เป็นวิปปิ้งครีมคุณภาพดีอีกตัวหนึ่งจาก Rich Product ค่ะ ที่ผู้ประกอบการต่างเลือกใช้ โดยได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาค่ะ Rich Bakery Topping เป็นวิปปิ้งครีมแช่แข็งสังเกตได้จาก packaging ที่เป็นหัวจีบก่อนใช้งานควรนำไปทำละลายในช่องแช่เย็นก่อน 12 ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการทำละลายด้วยการแช่น้ำ และไม่ควรนำไปแช่แข็งซ้ำหลังจากทำละลายจนเป็นวิปปิ้งครีมเหลวแล้วนะคะ เพราะวิปปิ้งครีมจะเสื่อมสภาพอาจไม่ขึ้นฟูหรือมีการจับตัวเป็นก้อนค่ะให้เทวิปปิ้งครีม Rich Bakery Topping ในภาชนะที่แห้ง สะอาดและเย็น ในปริมาณไม่เกิน 20% ของภาชนะ จากนั้นตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณ 3-5 นาที จนตั้งยอดอ่อนหรือได้ยอดตามต้องการนะคะ สังเกตที่การตั้งยอดเป็นหลักค่ะ วิปครีมที่ตีจนขึ้นฟูแล้วสามารถนำไปใช้งานได้ทันที Rich Bakery Topping เหมาะกับเมนูแบบใดบ้าง Rich Bakery Topping สามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูครีมเค้ก เค้กวันเกิด เนื่องจากวิปปิ้งครีมตัวนี้เหมาะมากสำหรับการใช้งานปาดตกแต่ง และยังนำไปทำเมนูอื่นๆ เช่น ชูครีม มูสเค้ก ทาร์ต เครปเค้ก เค้กบ็อกซ์ต่างๆ ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยรสชาติละมุน หวานน้อยทำให้สามารถนำมาปรับแต่งรสชาติกับเมนูได้หลากหลายค่ะ Rich Bakery Topping มีจำหน่ายที่ไหนบ้าง Rich Bakery Topping มีจำหน่ายที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อกับ Rich Product โดยตรงทาง Shopee Lazada และ Line Shopping ค่ะ search คำว่า Rich Product ได้เลยนะคะ และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามกับแอดมินเพจ Rich Product Thailand ได้เลยนะคะสำหรับเมนูที่จะสอนในครั้งนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 เมนูค่ะจาก 3 เชฟผู้เชี่ยวชาญของ Rich Product ค่ะ เน้นเมนูที่เป็นเทรนด์เบเกอรี่ที่ทำตามได้ไม่ยากค่ะ สามารถนำไปทำเป็นเมนู special เรียกยอดขาย หรือจะเป็นเมนูประจำร้านได้เลยค่ะ โดยทุกเมนูในครั้งนี้นะคะ จะใช้ Rich Bakery Topping ในการรังสรรค์เมนูค่ะ หวังว่าคลาสออนไลน์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการเบเกอรี่ ร้านคาเฟ่ ร้านทำขนมขายส่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ